ครับพบกับช่อง AOK Carbon ครับ วันนี้จะมารีวิวเวฟ110ทรงเซ็งนะครับ นี่ครับเจ้าของรถนี่วันนี้
มาเข้ามาเข้ามา
นี่ครับเจ้าของรถ มีอะไรอะไรบ้างครับ
มี
แล้ว
ชุดหน้าครับ
คันนี้เอาไว้เชงแข่งแถวบ้านนะครับ อะไร
ล้อบันไซ
เช็คได้
1.2 ครับ
บันไฟ1.2 นะครับ
แล้ว ดุม ซื้อตลาดครับ
ดุมตลาดนะครับดุม
แถวบ้าน
ดำเจาะนะครับ แล้วก็ชุดหน้า
โช้คครับ
โช
ไม่กึ่งครับโช้คเดิมครับ
คเดิมไม่กึ่งครับ ของดำนะครับ
แผงคอมิเนียมครับ
ก็แผงคอมีเนียมครับ เห็นวะเห็นไหม นี่ครับ
เนี่ยอีก
ชุดหน้าก็ประมาณนี้ครับ สีนี่ชุดสีปีใดนี่
LED ดี
ชุดสีของ LED นะครับ
สีมาลาย
สีม้าลายนะครับคันนี้ม้าลาย แล้วก็ยังแผงคอปีเนียมอยู่
แฮนด์พีแฮนด์มิเนียม
แฮนด์มิเนียม เท่าไหร่ ราคาตลาดทั่วไปนะครับ
ราคา
แล้วก็ เบาะของอะไรครับ
ป้อมครับ
ป้อม เต่าเสือโคก
เนี่ย
ข้างไหนวู
หัวข้างไหน
สปอนเซอร์ได้นะครับมีอีกหลายคันอยู่นะครับ แล้วก็ยังอีก
ชุดหลังที
ไหน ติดหลังครับ
อาร์
อาร์มของ
มย่นของก๊อตอะไรแต่งครับ
ก๊อตอะไรแต่งนะครับ GTK
แล้วล้อหลังครับ
จักบาทนี่จักบาทอาร์ม
1,200
1,200นะครับไปจัดกันได้นะ
อันนี้
ชุดล้อหลังนะครับ
ชุดล้อหลังครับบันไซเหมือนกันครับ 1.2
ขอบล้อปันใจนะครับ
ยาง 15/90 หน้าหลัง
ยาง 45 90 นะครับ
ก็
สไตล์ทรงซิง
ท่อโบ้สวนดอกไม้ครับ
ท่อโบครับ ท่อโบสปอนเซอร์ได้นะครับผม
ได้มา 3,900 ครับ
S 3,900 ครับ แล้วก็ไอ้ยึดปีเนียม ก็บ่มีอย่างไรครับรถคันนี้ก็เอาไปแข่งเล่นกันชาวบ้าน
รถขี่ไปโรงเรียนครับ
รถขี่ไปโรงเรียนนะครับ กับเครื่อง มีอย่างบางเครื่อง
53ครับเพชรได้จุดหัวครับ
53นะครับ Lazada 53 Lazada ไป
แมนที แคมตลาด
แคมตลาดทั่วไปครับผม เปิดไตเบิดละตัว
เบิดแล้วครับ
แล้วไตบอสไตบอ
แต่บอนี่
เปิดยังไงล่ะ นี่นะครับต้องเอานิ้วสอดนะครับ สไตล์นิ้วต้องดี อันนี้เบิ้งจีได้ครับไปเทสมาหัน
โอ้
180 จีนะครับ ถังก็ ถังของเดิมนะครับ แล้วก็ปั๊มติ๊ก
ตัวเรียน90
ก็ไม่มีอย่างไรครับ ถ้ามีครับ
อันนี้
แล้วก็
ไปกองที่แม็ก
กล่อง remap นะครับ
เมื่อไหร่ของบ้างเนี่ย
กล่อง remap สุดท้ายเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ ก็ให้น้องมันออกตัวให้ดูนะครับ เสียงท่อก็ประมาณนี้นะครับ รถขี่ไปโรงเรียน กดอยู่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สอบถามอะไรใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับผม
พี่ขับรถแวนแวนพี่ไปทุกจังหวัดแล้วพี่ต้องตั้งแคมป์ว่าพี่ขับรถแวนแวนพี่ไปทุกสนามแล้วพี่ต้องคว้าแชมป์ ที่ไหนที่ยังจะรู้พี่ยังไม่เห็นมีใครจ้าพี่เรามาหมดไม่ใช่คนเป็นหรือคน